สวัสดีครับทุกคนผม Thada Rubik นะครับนะครับ หลังจากห่างหายไปนานนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวเจ้านี่ครับ ก็คือ GAN 356X นะครับนะครับ ก็ซึ่งเป็นรูบิกที่มาแรงมากๆในขณะนี้นะครับ ก็รูบิกลูกนี้นะครับ มาจากค่าย GAN นะครับ แล้วก็เป็นเหมือนจะเป็นรูบิกที่ top ที่สุดนะครับ ของค่ายณตอนนี้นะครับ ก็อันนี้เป็น GAN 356X IPG V5 นะครับ คือเป็นรุ่นปกตินะครับ มันจะมี IPG V5 แล้วก็ Numerical นะครับ คือ Numerical เนี่ยมันสามารถปรับด้วยมือได้ แต่อันนี้มันต้องใช้ที่ไขปรับนะครับ ก็เป็นรุ่นธรรมดาอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ผมจะมารีวิวเจ้านี่นะครับ ในวันนี้ โอเคนะครับ ก็ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ไปเลย โอเคนะครับ ก็อย่างที่บอกทุกคนไปนะครับ ว่าวันนี้ผมจะมาทำการรีวิวเจ้านี่นะครับ คือ GAN 356X นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ www.candyspeed.com นะครับ ที่ทำการส่งเจ้า GAN 356X มาให้รีวิวนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ก็โอเคนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมขอพูดถึงการแกะกล่องก่อนนะครับ ถ้าเราแกะกล่องมาตอนแรกเนี่ย สิ่งที่เราจะเจอในกล่องเลยนะครับ ก็คือนี่ครับ ก็จะเป็น GS นะครับGS ก็คือเป็นตัว สปริงของมันนะครับ ที่เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็จะมีทั้งหมดที่ให้มานะ ที่ผมได้มาจะเป็น3สีนะครับ ก็จะเป็นน้ำเงินเหลืองและม่วงนะครับ ซึ่ง ในเจ้าตัวรูบิกเนี่ยจะมี GS สีเขียวอยู่นะครับจะมี GS สีเขียวมาให้อยู่นะครับ ก็คือเหมือนเราได้มา4สีนั่นแหละนะครับก็เป็นเขียวน้ำเงินเหลืองม่วงนะครับเดี๋ยวผมใส่ center แป๊บโอเค และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่พิเศษเลยนะครับแล้วก็เราจะได้นี่ครับเป็น แม่เหล็กนะครับ ซึ่ง GAN 36เนี่ยมันเป็นสิ่งที่พิเศษอย่างหนึ่งเลย คือต่างจากรุ่นปกติก็คือมีแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กที่สามารถเปลี่ยนได้นะครับความแรงของแม่เหล็กไม่เท่ากันว่างั้นนะครับ ก็จะมีเป็นแม่เหล็กสัญลักษณ์ของเป็นสีนะครับ ก็จะมีสีใส สีเหลือง สีเขียว และสีขาวนะครับนะครับ ก็จะมีมาให้นะครับ โอเคครับก็จะมี2อย่างนี้นะครับ และนะครับ ก็จะมีถุงนะครับ ถุงผ้า GAN cube นะครับGAN cube แล้วก็เป็นน้ำยา GAN มาให้นะครับสองอย่างนี้ด้วย โอเค ก็นะครับเรามาเริ่ม มามองที่ตัว รูบิกกันเลยดีกว่านะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นสี Stickerless นะครับ ซึ่งทำสีออกมาได้สวยมากครับ คือรูบิกนะครับ ลูกนี้นะครับ ก่อนที่จะออกมาเป็น GAN 36X เนี่ย ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็คือเป็น GAN 356R ซึ่ง GAN 36R เนี่ยเดี๋ยวผมเอามาให้เทียบให้ดูนะครับ ก็คือนี่ครับ GAN 36R เขาจะทำสีเฉดสีที่มันแตกต่างกันนะครับ คือผมคิดว่า เฉดสีเนี่ยเขาอาจจะ เอา 356R มาทดลองทำดูนะครับ ให้มันเป็นแบบ สีทึบนะครับสีมันทึบๆนะครับ ซึ่งมันก็ไม่เหมาะนะครับ อันเดิมเหมาะกว่านะครับ ก็มันพัฒนามาจาก GAN 36R ยังไง ก็คือเขาเพิ่มแม่เหล็กเข้ามานะครับ แล้วก็ความรู้สึกนะครับทำเหมือนชิ้นส่วนให้มันแตกต่างไปจากเดิมนะครับ แล้วก็เฉดสีนะครับ นะครับ ก็เก็บ GAN 356R ไปก่อนนะครับ ก็คือ GAN 356 เนี่ย จะมีเฉดสีที่เหมือน GAN 354M เลยนะครับ GAN 356 นะครับ 356X จะเหมือน 354M นะครับ แต่ว่าขนาดนะครับ ขนาดจะแตกต่างไปจาก 354M นะครับ ก็คือผมขอพูดแบบว่าเริ่มใหม่เลยนะ เพราะว่าอาจจะคนที่มาดูใหม่ๆอาจจะงงนะครับ GAN เนี่ยนะครับ ก็คือเขาเริ่มมาจาก GAN 36 เริ่มที่ 36 เลยนะ ก็คือเป็น 36 RSM เสร็จปุ๊บก็มาเป็น 354M เสร็จปุ๊บก็มาเป็น GAN 356R แล้วก็เป็น GAN 36X เรียงอย่างนี้น่าจะถูกนะครับ ก็คือ มีมาทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะครับ RSM 354M แล้วก็ 36R แล้วก็ 36X อันนี้ก็เป็นรุ่นล่าสุดเลยนะครับ ก็เป็น 356X นะครับ ก็เฉดสีนะครับ เป็นเฉดสีปกติของ GAN อยู่แล้วนะครับ เป็นเฉดสีแบบ bright นะครับ ก็คือเป็นเฉดสีสว่างนะครับ แล้วก็ สิ่งนะครับ อันนี้ผมจะนำมาเปรียบเทียบกับ GAN 354M นะครับ สิ่งที่ ทาง GAN ผลิตออกมานะครับ ผลิต 354M ออกมาแล้วคนไม่ค่อยชอบก็คือขนาดนะครับ ขนาดมันเล็กเกินไปนะครับ คือมันคนส่วนใหญ่เนี่ยมือเขาจะเหมาะที่ขนาดรูบิกประมาณ 56 มิลนะครับ ก็อันนี้ทำออกมา 54 นะครับ ซึ่งมันเล็กไป 2 มิลแล้ว 2 มิลเนี่ยบางคนอาจจะมองว่ามันนิดเดียวนะครับ แต่ที่จริงคือถ้ามาบิดแล้วมันจะรู้สึกได้เลยนะครับ ก็ มันออกมานะครับ คือเขาทำออกมาเนี่ย 354 มิลนะครับ มันมีปัญหาแค่ตรงขนาดแต่นอกนั้นดีหมดทุกอย่างนะครับความรู้สึกอะไรก็ดีหมดทุกอย่างนะครับ แต่ว่าขนาดมันเล็กเกินไปนะครับ แล้วก็เขาเลยทำการ ผลิต 356X นะครับ คือพัฒนานะครับ พัฒนามาจาก 354 นี่แหละ ก็คือพัฒนาให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ให้มันเป็น 356 นะครับ ให้มันเป็น 56 มิลนะครับ แล้วก็ทำให้แม่เหล็กมันสามารถเปลี่ยนได้ด้วย ก็คือพัฒนาขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำให้มันดีกว่าเดิมด้วยนะครับ ก็รูบิกลูกนี้นะครับ อย่างที่บอกไปมันสามารถเปลี่ยนแม่เหล็กได้นะครับ นะครับ ความรู้สึกนะครับเป็นยังไงนะครับ สิ่งที่ทุกคนอยากรู้นะครับ ความรู้สึกมันเนี่ยมันดีกว่า 354M นะครับ แล้วก็คือมัน ถ้าใครมี 354M เนี่ย ลองคิดสภาพว่ามันเป็น 56 มิลนะครับ แล้วมันก็ดีกว่านั้นด้วยนะครับ มันสามารถเปลี่ยนแม่เหล็กได้ด้วยนะครับ อันนี้คือความพิเศษของมันนะครับ เนี่ยครับ คือความรู้สึกมันดียังไงเหรอครับ เดี๋ยวผมเบียดก่อน คือความรู้สึกมันนุ่มนะครับ มันนุ่มแบบว่ามันลื่นนะครับ มันลื่นแล้วมัน smooth แบบว่าคุมได้นะครับ มันไม่ลื่นแบบลื่นจนเกินไปนะครับ
Wow.
เนี่ยครับ มันลื่นแบบคุมได้ครับ ไม่ใช่แบบ ลื่นเกินนะครับ แล้วแบบคุมไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ มันบิดแล้วมัน smooth จริงๆนะครับ มัน smooth มากนะครับ มันมีความนุ่มนะครับ แล้วแบบบิดแล้วเฉดสีมันสบายตาครับ เฉดสีมันตัดกันได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยครับดูครับ เฉดสีมันตัดได้อย่างชัดเจนเลยนะครับคือมันเป็นเฉดสีเดียวกับ 354M เนี่ยแหละครับ เฉดเหมือนกันเลยนะครับ เฉดสีเดียวกันเลยนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ เป็นพี่น้องกันนะครับพี่น้องกัน แต่แค่คนละไซส์นะครับคนละไซส์ นะครับ อันนี้ผมเก็บไปก่อน เนี่ยนะครับเป็นเฉดสีเดียว เฉดสีมันตัดกันได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็เป็นเฉดสีที่มันมองแล้วสบายตานะครับ ไม่ทึบหรือว่าสว่างเกินไปนะครับ เนี่ยครับตัดกันได้อย่างชัดเจนนะครับ มองแล้วแยกได้ชัดเจนเลยนะครับ ความรู้สึกนะครับ ก็เป็นความรู้สึกที่นุ่มนะครับ นุ่มและ smooth นะครับ และสามารถคุมได้นะครับ และสิ่งนะครับที่ทำให้มันลื่นนะครับ และมันสามารถคุมได้นะครับ ก็คือรังผึ้งนะครับเดี๋ยวผมขออธิบายเรื่องรังผึ้งก่อนนะครับรังผึ้งเนี่ยจะมีตั้งแต่แกน ISM นะครับ แกน ISM ขึ้นมานะครับ ที่ผมอธิบายตอนแรกเนี่ย ISM 354M แกน 36R และ 36X เนี่ยมีรังผึ้งหมดนะครับ แต่356 SM เนี่ยมันเป็น แกนมันเป็นรังผึ้งแบบเวอร์ชันแรกนะครับ เป็นเวอร์ชันที่1นะครับลูกเนี้ยแกน ISM นะครับเดี๋ยวผมเรียงให้ดูเลย SM 354M 356R 36X ทั้งหมดนี้มีรังผึ้งหมดเลยนะครับรังผึ้งคืออะไรเดี๋ยวผมมี insert ให้ดูนะครับ รังผึ้งนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆมันเป็นคล้ายๆรังผึ้งนะครับ อยู่ที่ชิ้น corner นะครับ อยู่ที่ชิ้น corner และชิ้น edge นะครับ ของเจ้าตัว Rubik นะครับ ก็คือมันจะมีทุกรุ่นเลยแต่ว่าไอ้ SM เนี่ยมันเป็นเวอร์ชันแรกนะครับ เวอร์ชันแรก แต่ว่า 3 อันเนี้ยมันเป็นเวอร์ชัน2นะครับ ก็คือมันต่างกันยังไงนะครับ เวอร์ชันแรกเนี่ยไอ้เจ้าตัวรังผึ้งเนี่ยมันจะมีแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งของ corner แต่ว่า เวอร์ชันที่2เนี่ยมันจะมีเต็มชิ้นเลยนะครับ เป็นเต็มชิ้นข้างในนะครับเต็มชิ้นเลยมีรังผึ้งหมดเลยนะครับ มีรังผึ้งในชิ้นทั้งหมดมันครอบคลุมหมดเลยนะครับ แต่เนี้ยมันครอบคลุมแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็รังผึ้งนะครับช่วยในการเพิ่มความลื่นนะครับหรือลดแรงเสียดทานนะครับแล้วก็ทำให้มันคุมได้นะครับทำให้มันลื่นทำให้มัน smooth นะครับ ใช่ครับรังผึ้งเป็นส่วนในการทำอย่างนั้นนะครับ โอเคนะครับเรากลับมาต่อที่ 356X นะครับ ก็นะครับมาพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแม่เหล็กดีกว่านะครับ การเปลี่ยนแม่เหล็ก นี่นะครับก็อย่างที่ให้ดูนะครับมันจะมีสี เขียวสีเหลืองสีขาวสีใสแล้วนะครับประมาณนี้มีเขียวขาวเหลืองใสนะครับมี4สีนะครับ มาเริ่มอธิบายก่อนนะครับ เขียวนะครับมันก็จะเป็นแรงของแม่เหล็กแบบหนึ่งนะครับเหลืองมันจะเป็นแรงแม่เหล็กแบบหนึ่งนะครับขาวมันก็จะเป็นแบบหนึ่งส่วนใสก็คือไม่มีแม่เหล็กนะครับเนี่ยใสแบบเนี้ยนะครับมันก็จะไม่มีแม่เหล็กนะครับ นะครับแล้วทำไมมันถึงไม่มีแม่เหล็กก็คือบางคนอาจจะชอบแบบที่มันไม่มีแม่เหล็กนะครับเราสามารถเปลี่ยนส่วนไหนของเจ้าตัวรูบิกก็ได้นะครับ ที่เป็น corner เท่านั้นเอ้ย edge เท่านั้นนะครับชิ้น edge เท่านั้นที่สามารถเปลี่ยนได้นะครับชิ้น corner เราไม่สามารถเปลี่ยนได้นะ นะครับ ก็ ผมได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วแหละนะครับเปลี่ยนเจ้าตัวชิ้น edge แถวกลางนะครับ เปลี่ยนจากสีขาวนะครับให้มันเป็นสีเหลืองนะครับแล้วถามว่าความรู้สึกเปลี่ยนไหมเปลี่ยนครับผมรู้สึกว่าสีขาวเนี่ยแม่เหล็กมันจะดูดแรงกว่านะครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็นสีเหลืองลองดูครับมันก็นุ่มขึ้นนะครับวิธีเปลี่ยนยังไงนะครับเดี๋ยว ก็เราทำการแกะชิ้นที่เราอยากเปลี่ยนออกมานะครับ สมมติผมจะเปลี่ยนสีเหลืองเป็นสีเหลืองแล้วกัน ทำวิธีเปลี่ยนนะครับอันนี้วิธีเปลี่ยนนะครับ เราก็หยิบอันที่เราต้องการเปลี่ยนออกมานะครับแล้วมันจะเป็นแม่เหล็กใช่ไหมแล้วก็ วางนะครับ เอาอันที่เราต้องการ เปลี่ยนเนี่ยนะครับอันที่เราต้องการเปลี่ยนเนี่ยจิ้มเข้าไปในรูนะครับรูที่มันช่องที่มันมีแม่เหล็กอยู่นะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ แล้วก็กดลงไปเลยนะครับเนี่ยมันจะทะลุเข้าไปนะครับแล้วก็กดลงมานะครับ อันเก่าครับมันก็จะเด็นจากกระเด็นออกมานะครับแล้วก็เก็บไปนะครับแค่นี้ครับ เปลี่ยนง่ายนะครับเห็นไหมอันนี้รูบิกรุ่นใหม่ๆมันมี option ต่างๆมากมายมาเยอะมากนะครับมันทำให้เราแบบสะดวกมากขึ้นนะครับ เนี่ยครับแรงในการดูดมันก็จะเบาลงนะครับ มันก็จะเล่นดีขึ้นนะครับ มันแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับ คือมันทำให้แบบ มันตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์ของแต่ละคนได้มากขึ้นนะครับแบบใครชอบแบบไหนก็เปลี่ยนแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วน GS นะครับหลายๆคนก็คงจะรู้วิธีเปลี่ยนนะครับ ก็จะมีสีเหลือง สีม่วงแล้วก็สีน้ำเงินมาให้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ นะครับ โอเคนะครับ ก็ต่อมานะครับเป็นเรื่องของ cutting corner นะครับ cutting corner ก็เป็นส่วนที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยนะครับ ในการ solve นะครับ ในการเล่นรูบิกนะครับ ก็รูบิกลูกนี้นะครับ นี่นะครับ 45 นะครับ 45 องศา สบายมากครับ สบายจริงครับ เนี่ยครับ มันได้ทุกจุดเลยนะครับ ได้ทุกจุดนะครับ ไม่ว่าจะน้อยจะมากขนาดไหน มันได้ทุกจุดจริงๆครับ เนี่ยครับ reverse ครับ reverse ก็ได้ทุกจุดนะครับ แต่จะมีบางจุดที่อาจจะติดๆหรือว่าอาจใช้แรงมากกว่าเดิมหน่อยๆนะครับ นะครับ ก็ถือว่า cutting corner เนี่ยก็ถือว่าเยี่ยมมากๆนะครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของ lock up นะครับ lock up นะครับ ลูกนี้นะครับ ไม่เคยเจอเลยนะครับ ผมไม่เคยเจอนะไม่เคยเจอ ก็คือเขาทำออกมาได้ดีจริงๆนะครับ มัน smooth นะครับ แล้วมันแบบมันไม่มี lock up ติดขัดอะไรเลยนะครับ นะครับ เนี่ยครับ มันไม่มี lock up เลยจริงๆนะครับ แบบมันเล่นได้พลิ้วมากอะครับ มันสามารถเล่นกันได้ต่อเนื่องจริงๆนะครับ บิดแรงๆก็ลื่นนะครับ บิดเบาๆก็ลื่นนะครับ ก็เรื่อง lock up นี้ผมให้เต็มนะครับ ก็คือมันไม่มี lock up เลยนะครับ นะครับ แล้วมาถึงเรื่องสุดท้ายนะครับ ก็คือเรื่องของการป๊อปนะครับ การป๊อปลูกนี้นะครับ ผมเคยเจออยู่ครั้งเดียวนะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมบิดแรงมากนะครับ บิดแบบบ้าพลังนะครับ บิดแบบปึ้งนะครับ ก็หลุดออกมาชิ้นหนึ่งอะชิ้นเอ็ดกระเด็นออกมานะครับ แต่ว่าถ้าบิดโดยแรงแบบคนธรรมดานะ solve ปกติไม่มีทางหลุดแน่นอนครับ 100% นะครับ นอกจากว่าคุณจะไปปรับ GS ให้มันไขออกอย่างนั้นนะครับ อันนั้นคือมันมีทางโอกาสป๊อปนะครับ แต่อันเนี้ยนะครับคือขนาดนะครับ ขนาดอันนี้คือแบบว่าขนาดหมุน GS ให้แน่นแล้วนะครับ มันยังลื่นขนาดนี้เลยนะครับ บิดถ้าสมมติทำให้มันหลวมกว่านี้มันคงปืดปาด <laughs> ปืดปาดเกินนะครับ คนปกติคงคุมไม่ได้นะครับ แต่นี้คือหมุน GS ให้มันแน่นนะครับ คือถ้ามันอยู่ที่ตรงจุดของมันพอดีเนี่ย มันจะพอดีนะครับ smooth ลื่นปกติแล้วก็คุมได้นะครับนะครับ และสุดท้ายนะครับก็ผู้ชมอาจจะถามว่ามันควรซื้อไหมนะครับ ก็ถ้าถามผมนะครับผมจะตอบว่าควรซื้ออย่างยิ่งนะครับมันเป็นรูบิกลูกดีลูกหนึ่งเลยนะครับที่มันดีมากๆนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีราคาที่มันอาจจะสูงนิดหน่อยนะครับก็คือมีราคาอยู่ที่ 1,860 บาทนะครับ เจ้าลูกนี้นะ 1,860 บาทนะครับก็ถ้าใครที่มีงบพอนะครับ และกำลังมองรูบิกอยู่นะครับแนะนำให้ซื้อลูกนี้นะครับคือลูกเดียวจบเลยนะครับไม่ต้องไปซื้อนู่นนั่นนี่ option เสริมอะไรต่างๆไม่ต้องไปซื้อนะครับแบบซื้อลูกซื้อหลายๆลูกเงี้ยแล้วมาลองเลยครับอันนี้อันนั้นไม่จำเป็นนะครับลูกนี้ลูกเดียวจบเลยนะครับ เจ็บแต่จบเข้าใจนะครับเจ็บแต่จบนะครับ หรือใครที่กำลังเก็บตังค์แล้วมองหารูบิกอยู่ก็แนะนำนะครับ 1,860 บาทนะครับจากเว็บ candyspeed.com นะครับก็รีบไปดูนะครับรีบไปซื้อกันนะครับเพราะว่าก่อนที่จะหมดนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นของที่ทาง ตลาดเนี่ยต้องการมากนะครับคนที่เล่นรูบิกต้องการมากนะครับเพราะว่ามันดีจริงๆครับมันดีจริงๆอันนี้ยอมรับเลยนะครับมันดีจริงๆและถามผมว่าเป็นเมนไหมนะครับตอนนี้นะครับก็ตอบได้ ยังตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็น 50-50 อยู่นะครับกำลังลังเลระหว่างอันนี้กับอีกลูกหนึ่งนะครับ ก็ จะเป็นได้หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้าจะเป็นแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปบอกอีกทีนะครับแล้วก็นะครับในอนาคตนะครับจะมีทำคลิป GAN 356X นะครับ vs นะครับ vs GAN 354M นะครับหรือเป็น GAN 356 RSM นะครับไม่ใช่ vs แบบว่าเอามาทุบอะไรกันนี้ไม่ใช่นะแต่เป็น vs แบบเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบคุณภาพอะไรประมาณนี้ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับสนใจรูบิกลูกนี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ CANDYSPEED ผมมีลิงก์ให้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดแชร์นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับรูบิกมีจำนวนจำกัดและดีมากๆนะครับลูกนี้โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย